อย่าลืมครับ มาร่วมกันคัดค้านพรบนิรโทษกรรมมาตรา 112 ข้อหาทุจริตคอร์รัปชันข้อหาอาญาร้ายแรงนะครับก็ รณรงค์ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องร่วมกันคัดค้านด้วยนะครับ มันถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นี่ชื่อสวย ชื่อสวยมาก วันนี้ ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไปดูงานอีกไหม เป็นคำถาม ไม่เป็นไรพี่ประเทศชาติมีเดือดร้อน วันนี้มาแบบเกลี้ยกล่อม เรามาดีหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประมาณ ล่าช้าทักษิณเนี่ยจะได้ใบบริสุทธิ์อยู่แล้ว แล้วทำอะไรกันอยู่ ทักษิณ นักโทษชาย ติดคุกหรือยัง ไม่ติดทีใช่ไหม แล้วเขาจะได้ใบบริสุทธิ์ได้อย่างไรใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อย่ามาอ้างคำว่าพักโทษ พักโทษ ทักษิณต้องติดคุก1 ปีใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ทักษิณติดคุกหรือยัง ถามปปช.ว่าทักษิณติดคุกหรือยัง แล้วพวกท่านทำอะไรกันอยู่ เห็นเราเงียบๆนึกว่าเราลืมเหรอครับ เราไม่ลืมหรอก ถ้าคนที่ทำให้บ้านเมือง ไม่ปกติเราไม่ลืมใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วคุณไม่ทำมันก็ตายกันอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ทำตายอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสพัฒนาประชาธิปไตยไทยให้เจริญรุ่งเรืองนี่แหละกำลังเจริญรุ่งเรืองก็เห็นอยู่นะชื่นใจที่ว่าโอ้โหอยู่สู้กับพวกเราถึงไหนถึงกัน30 ปีเป็นอย่างไร อย่างน้อย30 ปีอยู่ได้สบายสบายข้าวไปปลูกไว้แล้ว กล้วยไปปลูกไว้แล้วพริกมะเขือมะละกอปลูกไว้แล้ว อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ตลอดกาลนาน อยู่ได้ตลอดไม่มีปัญหา อยู่ได้ตลอดกาลนานนะเปลี่ยนร่างแล้วตายไปแล้วเกิดมาใหม่ทำต่ออีก ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา เราทำไปได้เรื่อยๆเพราะมันคือความเจริญของมนุษยชาติ
คดีเริ่มต้นตั้งแต่นักโทษทักษิณไม่ได้อยู่ในเรือนจำจนวันนี้นักโทษทักษิณจะได้ไปบริสุทธิ์ อยู่แล้ว ผ่านมา1 ปีความคืบหน้ายังไม่ได้เกิด ดังนั้นนี่ วันนี้เลยมา ติดตามทวงถาม ยื่นหนังสือแล้วก็ทวงถามกับ เจ้าของสำนวน ต้องใช้คำนี้นะครับ ต้องทวงถามกับผู้รับผิดชอบสำนวนโดยตรง ว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ไปทวงคดีไว้ไม่ให้มีการสืบข้อมูลต่อเนื่อง นะครับหรือว่ามันติดขัดตรงไหนข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ มีอะไรที่คปท.กองทัพธรรมหรือสปปส.จะช่วยได้ไหมเพื่อให้คดีมันคืบหน้า นะครับ
วันนี้ถ้าไม่มีความคืบหน้าห้ามพี่น้องทิ้งผมไว้ที่นี่ วันนี้ต้องมีความคืบหน้า และอย่ากลับนะถ้าใครกลับก่อนเนี่ยผมจะสั่งปิดประตูไว้ก่อน เราจะมาทำไมถ้าไม่มีความคืบหน้า และผมฟังคร่าวๆเนี่ยมาปั๊บนี่ผมรู้ว่ามีนัยยะว่าไม่คืบหน้าและผมไม่ยอมด้วยวันนี้ ผมบอกพี่น้องแค่ต่อนะ เนี่ยมันยังไม่บอกพี่ชิดใจมงคล ถ้าไม่มีความคืบหน้าเนี่ยออกมาจากที่ประชุมแล้วผมจะไปเปิดเวทีหน้าปปช.เลย
ก็ วันนี้พวกเราคปท.สปปส.และกองทัพธรรมนะครับก็ถือว่า มาติดตามที่เคยได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2566 เวลาก็ล่วงมาเกือบ11 เดือนนะครับความคืบหน้าที่ เราร้องทุกข์กล่าวโทษให้กับอธิบดีกรมราชทัณฑ์2ท่าน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบที่ปล่อยให้นักโทษทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำนะครับจนวันนี้ จะมีการพ้นโทษของคุณทักษิณชินวัตรแล้วแต่คดีที่เรามาร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ยังไม่มีความคืบหน้ารวมทั้งข้อเท็จจริงใหม่กรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์ทางสื่อมวลชนช่อง PPTV ว่าได้ไปพบนักโทษทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 นะครับทำให้เรามีความสงสัยว่าเมื่อไปพบกันได้แสดงว่า ผู้ต้องขังทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยหนักอย่างที่กล่าวอ้างไม่ได้เข้าขั้นวิกฤตซึ่งเป็นข้อเท็จจริงใหม่ที่ผมคิดว่า ปปช.จะรีบนำมาไต่สวนเพื่อให้เกิดความกระจ่าง นะครับวันนี้ก็เลยมาหนึ่งทั้งทวงถามติดตามสองคือข้อเท็จจริงใหม่พยานบุคคลที่ คุณเสรีพิศุทธ์ได้พูดทางสื่อมวลชนไปนะครับ
เอาเรื่องไว้ก่อนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้าเดี๋ยววันนี้ผมรับเรื่องนะครับวันนี้ผมรับเรื่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวความคืบหน้าผมจะชี้แจงกับทางแกนนำในห้องที่เป็นส่วนตัวพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องในคดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าสื่อมวลชนอยากสอบถามอะไรเดี๋ยวค่อยอีกทีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอชี้แจงกับทางแกนนำของกลุ่มที่มาก่อนนะครับว่า
เรื่องคร่าวๆก่อนได้ไหมคะว่าตั้งแต่เดือนกันยาของปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้ค่ะมีขั้นตอนกระบวนการผ่านไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้
คือปัจจุบันเนี่ยพนักงานไต่สวนก็ยังทำงานอยู่นะครับมีการสอบปากคำพยานบุคคล ขอเอกสารหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆครับซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้กับทางผู้ร้องก็ทราบเป็นการส่วนตัว
นะครับมีการเรียกสอบไปบ้าง
สอบแล้วฮะสอบแล้วฮะแล้วก็คดีคืบหน้าไปเยอะแล้วครับ คืบหน้าไปเยอะมากแล้ว
คืบหน้าก็ไต่สวนเฉพาะ 20 ปากแต่สิ่งสำคัญ ก็คือว่า เอกสารที่เป็นพยาน ที่มีส่วนสำคัญว่าทักษิณป่วยจริงหรือไม่ ที่เราเรียกกันว่าเวชทะเบียนเนี่ย เวชทะเบียนของผู้ป่วยเนี่ยปปช.ก็ส่งหนังสือไปที่ โรงพยาบาลตำรวจเพื่อขอเวชทะเบียนผู้ป่วย เพราะว่าจะเป็นการยืนยันว่าทักษิณป่วยหรือไม่ป่วย รวมทั้งเอกสารจากกรมราชทัณฑ์ไปด้วย ก็ขอไปสองหน่วยงาน ได้รับคำชี้แจงจาก ผู้ช่วยเลขาปปช.บอกว่าขอไปตั้งนาน แต่เพิ่งมีหนังสือตอบกลับมาที่ปปช.เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมภายในปีนี้ เพราะว่ามันจะมีเรื่องให้โผล่มากกว่านี้ ขอไปตั้งแต่ปี 2566 โรงพยาบาลตำรวจมีหนังสือตอบมาที่ปปช.เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 67 ไปปรึกษากองคดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน
ต้องเอาหมายศาลไปขอ
โรงพยาบาลตำรวจอ้างว่ากลัวนำมาเปิดเผย อาจจะผิดเงื่อนไขอาจจะถูกฟ้องร้องจากผู้ป่วยนั่นหมายถึงนักโทษทักษิณชินวัตรได้ จึงขอปรึกษาข้อกฎหมายไปยังกองกฎหมายสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนซึ่ง เป็นที่รู้กันดีว่าพอปรึกษาแบบนี้ไป อีก3 ชาติมันก็ไม่เคยประชุมในคณะกองคดีนี้ ความหมายก็คือว่ามีการเตะถ่วงในการส่งเวชทะเบียน นี่เฉพาะโรงพยาบาลตำรวจนะ เราก็ถามว่าเอ้าถ้าเป็นแบบนี้ปปช.มีสภาพบังคับไหม มีสภาพบังคับเพื่อให้ได้เวชทะเบียนไหม ไม่งั้นเขาก็ดองเรื่องไม่ส่งเวชทะเบียนมาถ้าเวชทะเบียนมันสามารถระบุว่าป่วยหรือไม่ป่วย อย่างนี้เขาก็เตะถ่วงไปเรื่อยๆเตะถ่วงไปเรื่อยๆเตะถ่วงไปเรื่อยๆ ขอโทษนะ จนทักษิณตายไม่รู้คดีจะจบหรือเปล่า อันนี้พูด รู้กันเฉพาะพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราก็ถามว่ามีสภาพในการที่จะได้มาซึ่งเอกสารไหมเร่งด่วนไหม ก็เลยหารือร่วมกันว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม ทางปปช.ส่งหนังสือทวงถามเอกสารไป ได้ไหม ติดตามได้ไหมส่งใบเตือนไปเขาขอไปแล้วเนี่ยส่งใบเตือนไปหน่อยปกติเขาก็บอกว่าปปช.เนี่ยจะเตือนไปเมื่อครบ7วัน15วันและ30วัน ก็เตือนกี่ครั้ง เขาก็บอกว่าเตือนไปทั้งหมดจะ3ครั้งเตือนเสร็จจะยังไงรูปแบบก็คือว่าถ้าเตือนเสร็จไม่ได้ก็จะส่งเรื่องให้กับกรรมการปปช.เป็นผู้ตัดสิน เพราะคนที่คุยเป็นคณะทำงาน กรรมการปปช.ก็จะชี้ว่าจะสั่งการหรือจะจัดการอะไรแบบไหนยังไง จะใช้มาตรา34ของพรบปปช.มาตรา34ก็คือว่าจะสั่งจำคุกคนที่ขัดขืนหรือไม่แบบไหนยังไงก็อยู่ที่กรรมการปปช.เพียงแต่ว่าเราก็บอกว่าถ้าส่งหนังสือเตือนขอไปแล้ว3ครั้ง ก็ตีซะว่า ประมาณ1เดือนก็แล้วกัน เขาส่งเตือนไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ากรุณารีบส่งไอ้เวชทะเบียนมาที่ปปช.คือเราบอกว่าไม่ได้เอามาเปิดเผยเอามาประกอบคดีไม่ใช่ว่าปปช.ต้องเอามาโฆษณาให้กับสาธารณะรู้แต่เอามาเกี่ยวพันกับคดีซึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ดังนั้นนี่ มันต้องเร่ง ก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ มันผ่านมาเกือบปีหนึ่งแล้ว เราก็ทนได้ ให้เวลาอีก1 เดือนปปช.ทวงไป3 ครั้ง ครั้งละ15 วันครบ1 เดือนเรามาใหม่พี่นิพิษก็บอกว่ามาใหม่รอบนี้ผมไม่กลับนะผมจะนอนอยู่ที่นี่ ผมช่วยบอกว่าเดี๋ยวส่งหนังสือเตือนไปอย่างเร่งด่วน เพราะว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยโรงพยาบาลตำรวจเพิ่งส่งหนังสือมาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม เนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ 17 กรกฎาคมผ่านมา 5 วัน ขอไปตั้งแต่นู่นน่ะมิถุนาปี 66 เพิ่งส่งมาว่าไม่สามารถให้ได้อาจจะผิดเงื่อนไขทางกฎหมายขอปรึกษากองคดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน ดังนั้นเนี่ยปปช.ก็ทำหนังสือไปอีกทางหนึ่งนี่ เราก็จะไปติดตามที่กองคดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกัน เราก็จะไปหาตำรวจแห่งชาติมันเกี่ยวพันกับกระบวนการยุติธรรมซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นองค์กรแรกที่ต้องพดุงความยุติธรรมในสังคม ทำไมปล่อยเรื่องนี้ให้มันเฟ้งฟ้างให้มันยังไม่มีคำตอบต่อสังคม นะครับก็ เป็นที่พูดคุยกัน นะครับสาระสำคัญก็ประมาณนี้เดี๋ยว เชิญพี่วิชิตได้เพิ่มเติม นะครับ
พี่น้องที่เคารพครับความจริง น้องพิชิตก็ได้ เล่าบรรยากาศนะครับที่เราได้พูดคุยกับผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ครบถ้วนกระบวนความแล้ว ก็สรุปที่น้องไม่ได้บอกว่า หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้เรา จะให้โอกาสปปช.นะครับทำหนังสือเตือนนะครับไปยังโรงพยาบาลตำรวจนะครับสมมติว่าให้เวลา10 วัน ไม่ส่งอีกเตือนอีกครั้งหนึ่ง10 วันนะครับไม่ส่งอีกเตือนอีกครั้งหนึ่ง10 วันนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับถ้าไม่มาเนี่ยเขาบอกเขาต้องเสนอ กรรมการปปช.นะครับเพื่อ ให้ได้รับโทษซึ่งเป็นโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือน เพราะฉะนั้นเราก็ตกลงกันนะครับใน พวกเราที่เข้าไปประชุมร่วมกันว่าพอครบ1 เดือนเนี่ยนะครับเราจะมาทวงสัญญาว่ามันไปถึงไหนแล้ว แล้วพอครบ1 เดือนเนี่ยนะครับถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือโรงพยาบาลตำรวจยังไม่ส่งเวชระเบียนมาเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องยกระดับในการกดดันขึ้นไปอีก ผม เมื่อกี้เนี่ยทางท่านผู้ช่วยเลขาธิการบอกว่าให้เราไปกดดันที่ตำรวจบ้างโรงพยาบาลบ้างผมบอกไม่ผมจะมาที่นี่แหละ น้องผู้ช่วยไปก็ไปไม่เป็นไรนะผมจะไปที่นี่แหละนะครับว่าหน่วยงานเหล่านั้นต้องทำตามคำสั่งของปปช.ต้องทำตามคำสั่งเขา ถ้าไม่ส่งอีกภายใน1 เดือนเนี่ยคุณก็ดำเนินคดีเลยจำคุกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปเลย ก็คือ ฟ้อง ผู้บัญชาการโรงพยาบาลตำรวจไปเลยนะครับโทษไม่เกิน6 เดือนถ้าเขาจะยอมติดคุกแทนคุณทักษิณก็ว่าไป เราก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ ผมเลยบอกว่า ผมยังไม่ได้ค้านทุกเรื่องนะแต่เรื่องนี้มันติดอยู่ในหัวใจของคนไทยที่เขาก็ต้องรู้ว่าคนอยากอะไรนี้มันจบ ว่าป่วยจริงหรือป่วยทิพย์มันไม่ต้องเถียงกันมันต้องจบได้เวชระเบียนมาแล้วก็ตัดสินเลยว่าป่วยจริงหรือป่วยทิพย์แต่ผมเชื่อไปแล้วว่ามันป่วยจริง เหมือนที่พวกเราเชื่อแหละ และเจ้าหน้าที่เองก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศติดใจอยู่ว่าป่วยจริงหรือป่วยจริงเพราะฉะนั้นต้องทำให้จบและคนที่ทำให้จบก็คือปปช.แต่
ใช่
ผมบอกแล้วนะท่านผู้ช่วยเลขาก็ข้างหน้ามาเนี่ยนะครับผมไม่ตั้งเวทีผมไม่น้องที่เขาตั้งเวทีผมตั้งเวทีทั้งหมดเลยนะ บอกแล้ว ครับเพราะฉะนั้นมาดูว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำหนังสือเตือนถึงสัก3 ครั้งนะครับอาจจะเป็นครั้ง7 วัน 10 วันอะไรก็แล้วแต่นะครับพอครบ1 เดือนเราจะมาเจอกันที่นี่
ขอบคุณครับ
มีข่าวจะต้องแจ้ง ในช่วงที่เรามาทำกิจกรรมที่นี่ ผู้กำกับสน.ดุสิตได้ไปยังศาลแพ่ง เพื่อ ให้ศาลสั่งให้เรายุติการชุมนุม ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆครับ ศาลมีคำสั่งลงมาว่าให้เรายุติการชุมนุมภายใน7 วัน นะครับก็ ที่แจ้งให้พี่น้องทราบเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องไปอ่านเจอในข่าวในโซเชียลต่างๆก็จะ รู้สึกสงสัยว่าจะอยู่ต่อไหมจะเลิกไหมจะอยู่กันยังไงต่อ เพื่อให้พวกเราเข้าใจตรงกันหลังจากนี้ เราต้องมีการไปดำเนินการทางกฎหมายต่อนะครับอาจจะเป็นการอุทธรณ์คำสั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ทางทีมทนายความกำลังดำเนินการ แต่ ให้เราเข้าใจตรงกันก็คือสิ่งที่ทางผู้กำกับได้ไป ร้องทุกข์ต่อศาลนั้นอ้างว่าพวกเรา ขัดขวางผิวจราจร ขัดขวางหรือทำให้การเดินทางไปมาของนักเรียนนักศึกษาไม่มีความสะดวกปิดกั้นสถานที่ในการดำเนินการทางการเรียนการสอนรวมทั้ง ส่งเสียงดังในเวลาที่มีการเรียนการสอนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แทบที่จะไม่มีทั้งสิ้นถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเราก็เอาเหตุผลข้อเท็จจริงของเราไปพูดคุยแจ้งพี่น้องครับว่าตอนนี้เรายังสู้ต่อไปใช่ไหมครับ ยังอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ชี้แจง เพิ่มเติมอย่างนี้ นะครับทาง ผู้กำกับสน.ไม่ใช่ดุสิต นางเลิ้ง ผู้กำกับสน.นางเลิ้งที่เป็นคู่ปรับกับน้านัสเซอร์เขาเนี่ยสงสัยไปเขาแอบทะเลาะกันแล้วมาหาเรื่องกับผู้ชุมนุม ผู้กำกับไปยื่นร้องขอให้ยุติการชุมนุมมาหลายรอบครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ นะครับครั้งที่สี่ก็ อ้างว่าพวกเราหลีกเลี่ยงการเจรจา แต่ศาลมีคำสั่งอย่างนี้ศาลไม่ได้ให้ยุติการชุมนุม ศาลมีคำสั่งให้คืนพื้นผิวจราจรสองพื้นที่ที่อยู่ใน ช่องจราจรในถนน ภายใน7 วัน อันนี้นะครับใช้คำว่าคืนพื้นผิวจราจร สอง ช่องที่มีการลุกล้ำออกมานะครับโดยอ้างว่าพวกเราหลีกเลี่ยงการเจรจาส่งเสียงดังไม่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่แต่ที่ผ่านมาทุกครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาพูดคุยพวกเราแทบทุกวัน ดังนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงทางคดีเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดอยู่พอสมควร ดังนั้นเนี่ยทีมทนายก็ คิดว่าจะต้องอุทธรณ์คำสั่งของศาล นะครับเข้าไป หรือจะเป็นแบบไหนยังไงคืออุทธรณ์คำสั่งเนี่ยเราต้องอุทธรณ์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็ยังมีพื้นที่ในการชุมนุมอยู่ นะครับแต่คืนหรือไม่คืนรอคำสั่งของศาลอีกสักหน่อยข้อเท็จจริงทางคดีเนี่ยเรายังไม่ได้อ่าน ที่เป็นแบบฉบับเต็มเพราะได้แค่รายงานข่าวมานะครับข้อพิจารณาทางคดีเอกสารทางคดีคำสั่งของศาลฉบับเต็มเนี่ยขออนุญาตต้อง ทางทนายต้องไปดูรายละเอียดในการที่จะอุทธรณ์คำสั่งต่อไปนะครับจะมีโอกาสในการอุทธรณ์คำสั่งในการชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะว่าเราก็ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดไม่เคย หลีกเลี่ยงการพูดคุยและการเจรจารวมทั้ง ทางมหาลัยเองแล้วก็พบปะพูดคุยนะครับให้ความร่วมมือมาทุกข้อ นะครับอาจจะมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเฉพาะในส่วนที่มีผู้ชุมนุมอื่นมาปิดกั้นบริเวณสะพานชมัยทำให้การจราจรติดขัดซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคปท.ไม่ได้เกี่ยวกับกองทัพธรรมไม่ได้เกี่ยวกับสปปส.ดังนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงแบบนี้ดังนั้นเนี่ยผมขอจึงบอกว่าเราจะไปดูในข้อเท็จจริงอื่นเพิ่มเติม นะครับถ้าอ้างว่าจราจรไปไม่ได้ ทำไม 6-7 เดือนที่ผ่านมามันไปได้อะ ทำไมเขายังไปได้ ยื่น3 ครั้งทำไมยังศาลยกแต่เหตุครั้งนี้อ้างว่าจราจรไปไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ใช่เราปิดช่องจราจรดังนั้นเนี่ยขออนุญาตทีมทนายกับพวกเราไปดูข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคำสั่งในการที่จะต้องขออุทธรณ์คำสั่งเพิ่มเติมต่อไป แต่เรายังมีเวลายังมีพื้นที่ในการชุมนุมของเราเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมต่อไปยังไงก็ไม่ถอยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปหารือกันเพิ่มเติม นะครับดูข้อเท็จจริงเพิ่มเติมของคำสั่งศาลแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งพี่น้องต่อไปขอบพระคุณครับพี่น้องครับ